สวัสดีครับ เจอกันวันจันทร์นะครับ วันนี้วันหยุดไม่มีเล่นดนตรีนะครับ วันนี้ตื่น 11 โมงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนไปเล่นงานที่บรบือ ร้าน Lion Soccer and Loma Cafe แล้วกันนะครับ เจอกันที่บรบือได้นะครับ กับผมกับจารย์ภูนะครับผม มือกีตาร์ของผมนะครับ สองคนนะครับ 6 โมงตั้งแต่ 3 ทุ่ม ไม่ใช่สิ เริ่มแต่ 6 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะ ไปแล้วสมองนะครับ ใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเยี่ยมกันได้แล้วกันนะครับ ไปให้กำลังใจกันได้ ไปให้รางวัลได้ ไปให้อาหารได้นะครับผม ที่ Lion Soccer and Loma Cafe นะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ลง 3 ทุ่ม นั่งจิบเบียร์นิดนึง กำลังจะกลับ ฝนเทลงมา กลับไม่ได้เลยครับ ที่จอดรถอยู่ห่างประมาณ 50 เมตร ไปก็เปียกครับ ทำยังไงล่ะ นั่งจิบเจ๊กฮวยสิครับ จะรอให้เสียเวลาทำไม โอ้ นานเลยครับ กว่าจะกลับ เกือบ 5 ทุ่มนะครับ กว่าจะกลับถึงสารคามเกือบ 6 ทุ่มนะครับ หนักเลยครับ ฝนตกหนักมาก เพื่อนเรากลับไม่ได้นะครับ จารย์ภูมือกีตาร์นะกลับไม่ได้ เพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์มาก็เลยต้องนั่งเป็นเพื่อนกันนะ วันนี้ก็เลยตื่นสายหน่อยนะครับ 11 โมง ตอนนี้ก็ประมาณจะบ่าย 3 แล้วนะครับ ข้าวเช้าบ่าย 3 อีกแล้วนะครับ ตื่นมาก็กว่าจะจัดระเบียบร่างกาย ดูฟุตบอล ดูไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก มันมากนะครับ ก็จะไปซื้อของมาเตรียมข้าววันนี้ วันนี้ได้ซื้อนะครับ ได้ซื้อเพราะว่าของในตู้เย็นมันหมดนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะครับ ต้องการอะไรร้อนๆนะครับ อยากกินต้มปลานะครับ ต้มปลานิล วันนี้จะต้มปลานิลแบบอีสานเรียกว่าต้มส้มนะครับ ต้มส้ม ภาคกลางก็จะเรียกว่าต้มยำนั่นนะครับผม มันมีหลายแบบนะครับ ต้มน้ำใสก็มีนะครับ ต้มน้ำใสก็มี แต่ว่าวันนี้อยากได้ความจี๊ดจ๊าดสดชื่นนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลงมือทำกัน เรียวๆเลยแล้วกันนะครับ ผมตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะใส่คนอร์ต้มยำนะครับ ลงไปเลย เก๋ๆ หนึ่งก้อน ตามด้วยนะครับ พริกสดแล้วก็หอมแดงที่ผมตำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก่อน ใส่เครื่องนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปด้วย ใส่ไปเลยนะครับ รากผักชีกินได้นะครับ ต้มเปื่อยๆ ก็กินได้ เป็นยานะครับ สมุนไพร ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ นี่ เพิ่มความเปรี้ยว มะขามเปียกมันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอมหวานนะครับ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องเลยนะครับ เกลือใส่ลงไป ประมาณนี้ 1 ช้อนชานะครับ ทำ 1 ถ้วยนะครับ ตัดด้วยน้ำตาลนะครับ 1 ช้อนชาเหมือนกัน รู้จักช้อนชาไหมครับ นี่แหละครับ ช้อนชา ช้อนเล็กๆ นะครับ ช้อนที่ใช้ชงชาชงกาแฟนะครับ อันนี้คือช้อนโต๊ะนะครับ แต่ท่านไม่รู้นะครับ นี่คือช้อนโต๊ะ นี่คือช้อนแกงนะครับ นี่ ขาดไม่ได้ครับ ผงนัวครับผม จัดไปเลยตามใจฝันนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่เลยว่าชูรสนะครับ ไม่ใส่ได้ไง ใครแพ้ก็ไม่ต้องกินนะครับ ผงชูรสนะครับ ผมไม่แพ้นะครับ ตัดน้ำปลาลงไปครับ ผมจะใส่ประมาณ 1 ทัพพีนี้ ผมจะใส่ปลานิลลงไปนะครับ ใส่เครื่องลงไปก่อนนะครับ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ให้แบบว่าให้พลังในเครื่องมันออกมาทำงานก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าต้มนาน อย่าต้มนานนะครับ อย่าต้มนาน อย่าต้มเกิน 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเครื่องพวกนี้นะครับ มันจะแบบ เรียกว่าเครื่องมันจะแบบคายออกนะครับ อย่าต้มเกิน 10 นาทีนะครับ ต้มพวกนี้นะ ปลานิลนะครับ ผมไปซื้อปลานิลมาหนึ่งตัว ตัวละ 80 บาท บอกแม่ค้าเลย ผมก็ตัดครึ่งหนึ่งไว้นะครับ ครึ่งหัวผมจะเอาไว้นึ่งกิน ส่วนครึ่งหางผมก็ตัดเป็นสองท่อนนะครับ นี่หนึ่งท่อน แล้วก็สองท่อนนะครับ ใส่ลงไป ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างเกลืออะไรออกดีๆ นะครับ ปลานะครับ มันคาวนะครับ อะไรไป เดี๋ยวผมถ่ายคลิปย่อยนิดนึง นิดนึง แล้วก็ผมก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ มะเขือส้มนะครับ ไม่ใช่มะเขือเทศลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่มะเขือสีดานะครับ นี่เป็นบ้านเฮาเอิ้นว่ามะเขือส้ม ลูกเล็กๆ นะครับ นี่ก็รอให้มันเดือดนะครับ นี่ผมจะกินกับข้าวสวย แล้วก็ผมก็จะทำแจ่วพริกป่นนะครับ อันนี้ผมทำกระเทียมสับ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชี แล้วก็ต้นหอมนะครับ ซอย แล้วก็ผมก็จะใส่พริกป่นลงไป ขาดไม่ได้ พริกป่นนี่ผมก็คั่วเองนะครับ ต้องคั่วเองนะครับ พริกป่นถ้าไปซื้อจากตามท้องตลาดยังไงมันก็ไม่อร่อย ไม่หอมนะครับ ได้ มันจะมีกลิ่นไหม้ มันจะมีความหอมนะครับ ถ้าเราทำเอง ตัดด้วยชูรสนะครับ นิดนึง นิดนึง เนี่ย ทุกเมนูชูรสเนี่ยขาดไม่ได้ น้ำปลาครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวอีก ผมก็จะใส่น้ำต้มยำไปด้วยนะครับ จะได้แบบไม่เค็มเกินไป น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ซิมเบิ่งต่อไปมันเป็นยังไง ทำกับข้าวต้องชิมนะครับ โอเค ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว รอให้มันเดือดนิดนึง ให้เนื้อปลามันสุกก่อนนิดนึง แต่ต้มนานก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเนื้อปลามันเละนะครับ เตรียมถ้วยมาใส่แล้ว พวกต้มยำนะครับ ความเปรี้ยวความเค็มต้องเท่ากันนะครับ อย่าให้อะไรมันโดดนะครับ อย่าให้เค็มโดด อย่าให้เปรี้ยวโดดนะครับ เปรี้ยวเค็มเท่ากัน แล้วก็หวานตามนิดนึงนะครับ โอเค พอละ เดี๋ยวเนื้อปลาเละ นะ ตัก เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับ ถ้าเราเตรียมเครื่องไว้นะครับ มันทำไม่นานนะครับ ทำกับข้าวนะครับ เนื้อปลามันเละพอดี สดร้อนๆ เก็บรายละเอียดให้หมด นี่นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะใส่ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งลงไป แล้วปิ้งแบบนี้นะครับ กินเป็นผักด้วยนะครับ ใส่ เดี๋ยวมันก็ยุบครับ แต่ผมไม่ใส่ในหม้อครับ ผมจะใส่ตรงนี้เลย มันจะได้เขียวน่าทานนะครับ แล้วก็มะนาว ตัดมะนาวลงไปหนึ่งซี่นะครับ ครับ กดผักลงไปนิดนึง ให้มันโดนความร้อนนะครับ นี่ครับ สีสัน มาแล้วครับ ต้มยำปลานิล หรือว่าต้มส้มปลานิลนะครับ อีสานบ้านเฮาเลย อันนี้แจ่วพริกป่นนะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปแล้ว ผมก็จะเติมน้ำซุปลงไป เพื่อให้มันเค็มเกินไป มันจะพอดีนะครับ มันจะทานกับข้าวพอดีเลยนะครับ พอประมาณนี้ แล้วก็จะได้แจ่วพริกป่นประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับ ต้มปลาฮ้อนๆ ถ้าได้กินก็เหี่ยแตกแล้ว มา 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 เนื้อปลาอยู่ไหน เอามา เอามา เอาออกมาครับ เอาออกมา ไม่ต้องไปกินตรงนั้น มันยุ่งยาก โอเคครับ นั่นไง 2 นาที เนื้อปลาครับ แล้วก็ตักแจ่วมาใส่ มา กินหมดครับ มะเขือเทศ ผักที่ผมใส่ไปไม่เหลือครับ พอก่อน ลุยครับ วันนี้แค่นี้ ฝนกำลังตกพอดี ซดกับต้มปลาร้อนๆ บรรยากาศสุดยอด สวรรค์ล่ำไร โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ